สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของเซนต์เซย่า next Dimension ใน volume ที่ สี่ นี่คือเรื่องราวการย้อนอดีตของคิโดซาโอริเพื่อไปทำลายคำสาปของฮาเดสและช่วยชีวิตของเซย่าและด้วยการแทรกแซงของเทพแห่งกาลเวลาโคนอสจึงทำให้เรื่องราวนี้ยุ่งยากเข้าไปอีกนะครับและเหตุการณ์นี้เองนะครับทำให้อาเทนาของเรานั้นกลายเป็นชนวนสงครามในศึกสิบสองราศีเรื่องราวใน volume ที่สี่นั้นจะดุเดือดขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ และนี่คือเหตุการณ์ที่การูด้าซุยเคียวนั้นได้ปะทะกับฟินิกซ์อิคิและพลาดท่าโดนหมัดมายาฟินิกซ์เข้าเล่นงานและผลของหมัดมายาฟินิกซ์นั้นทำให้การูด้าได้ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของชีวิตฟันเฟืองแห่งวันเวลานั้นได้ย้อนกลับไปในอดีตนี่คือช่วงเวลาที่ซุยโชน้องชายเพียงคนเดียวของซุยเคียวที่กำลังป่วยใกล้จะตายซุยเคียวของเรานะครับที่ไม่อาจจะช่วยเหลือน้องชายได้เลยได้แต่เฝ้าภาวนาถึงอาเทนาอยู่ทุกวันแต่คำภาวนาของซุยเคียวในครั้งนี้กลับไม่ได้รับการตอบรับจากอาเทนาแต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏที่ด้านหน้าของซุยเคียวก็คือสเปกเตอร์ตัวหนึ่งสเปกเตอร์ตัวนี้หมายจะมาเอาวิญญาณของซุยโชตอนนี้นะครับซุยเคียวนั้นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อขับไล่เจ้าสเปกเตอร์ตัวนี้ไปแต่เจ้าสเปกเตอร์ตัวนี้กลับบอกว่าโดยบัญชาของท่านเจ้านรกวิญญาณทุกดวงที่ตายบนโลกมนุษย์จะต้องดิ่งลงสู่ปรโลกและจะชดใช้กรรมในปรโลกไม่มีที่สิ้นสุดแต่เจ้านั้นได้รับสิทธิพิเศษนะ ผู้บัญชาการยมโลกอย่างท่านแพนโดล่าถูกใจเจ้ายิ่งนักอยากได้เจ้ามาเป็นขุนพลของฝั่งยมโลกซึ่งซุยเคียวของเรานั้นปฏิเสธอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่านี่มันคือการทรยศต่ออาเทนาแต่เรื่องราวนี้ต้องหยุดไว้ก่อนนะครับกลับสู่เหตุการณ์ปัจจุบันซุยเคียวซึ่งถูกหมัดไม้ยาฟินิกซ์นั้นเล่นงานจนหมดสภาพเขาก็ได้ฝืนตัวเองพูดเพียงแต่ว่าภาพลวงตาแบบนี้ไม่อาจทำให้จิตใจของข้าแตกสลายไปได้หรอกตอนนี้ยังไม่เฉลยนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่ทำไมซุยเคียวนั้นถึงเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งยมโลกหรือว่าจะเป็นเพราะซุยโชทางด้านฟินิกซ์อิคิหลังจากที่ฟื้นฟูร่างกายมาได้นะครับเขาก็ได้คุยกับชิออนว่า ชายคนนั้นเป็นศัตรูของเราจริงๆเหรอตอนที่ต่อสู้กันเมื่อสักครู่ข้าสัมผัสได้ถึงความเศร้าโศกเรามาดูทางด้านฝั่งปราสาททอรัสกันหน่อยนะครับตอนนี้เหล่าสเปกเตอร์นั้นได้บุกฝ่ามาจนถึงปราสาททอรัสแล้วและตอนนี้นะครับทอรัสออกนั้นได้ไล่พวกบอนเซนทั้งสองให้ไปจากที่นี่โดยเร็วโดยบอกว่าที่นี่ไม่มีธุระของพวกเจ้าแล้วจากนั้นเขาก็หันไปจัดการเหล่าสเปกเตอร์จนร่วงลงบอกตามตรงเลยนะครับแอดมินนั้นจำหน้าสเปกเตอร์เหล่านี้ไม่ได้สักคนเลยนะครับถึงเหล่าสเปกเตอร์จะโดนจัดการลงง่ายดายแต่ว่าบุคคลที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าทอรัสนั้นกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดแน่นอนเขาคือการูด้าซุยเคียวนั่นเองและตอนนี้ซุยเคียวนั้นกำลังจะปะทะกับทอรัส ทอรัสนั้นได้ชิงลงมือก่อนเลยนะครับ เรื่องราวของซุยเคียวนั้นกำลังจะถูกบอกเล่าเพิ่มเติมจากชีออนตอนนี้นี่เองชีออนได้เล่าให้กับฟินิกซ์ฟังว่าหลังจากที่ซุยโช น้องชายของซุยเคียวนั้นตายจากไป ตัวเขาเองนั้นก็ได้รับคำสั่งให้ออกเดินทางคำสั่งที่เขาได้รับก็คือการไปสังเกตการบุคคลที่จะกลายเป็นเจ้านรก ในก่อนที่จะออกเดินทางนอกจากจะฝากดูแลหลุมศพของน้องชายซุยเคียวนั้นเหมือนจะพูดอะไรขึ้นมานะครับแต่ก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อนแต่ซุยเคียวนั้นก็ไม่ได้พูดมันออกมานะครับแต่เปลี่ยนเป็นการบอกลาเพื่อนๆแทนแม้แต่เพื่อนอย่างชิออนนั้นก็ไม่รู้เลยนะครับว่าซุยเคียวนั้นคิดอะไรอยู่ในใจกันแน่ถึงไปเข้าร่วมกองทัพฝั่งยมโลกทางด้านซุยเคียวที่กำลังปะทะกันดุเดือดกับออกนะครับตอนนี้ยกที่สองก็เริ่มต้นขึ้นแล้วออกนั้นได้เข้าโจมตีซุยเคียวอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นคนดีขนาดไหนยังไงเจ้าก็เป็นคนทรยศที่จะมาเด็ดหัวอาเทนาการโจมตีที่รุนแรงของออกในครั้งนี้นะครับกลับถูกซุยเคียวนั้นหยุดเอาไว้ได้ซุยเคียวได้พูดว่าพลังที่ดุดันขนาดนี้การจะหยุดนั้นยากลำบากมาก ข้าจึงใช้มวลน้ำในอากาศรวบรวมความชื้นสร้างไว้เป็นกำแพงและตอนนี้มวลน้ำในอากาศนั้นก็กำลังจะกลายสภาพเป็นน้ำแข็งข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยทอรัส จงพ่ายแพ้ไปซะเถอะ ในตอนนั้นเองนะครับซุยเคียวนั้นได้ใช้หอกน้ำแข็งปักทิ่มร่างของทอรัสเป็นจำนวนมากการโจมตีด้วยหอกน้ำแข็งอันรุนแรงของซุยเคียวทำให้ทอรัสของเรานั้นพ่ายแพ้ไปในทันทีนะครับและเป็นการจบชีวิตทอรัสลงที่หน้าประตูแห่งนี้ ทอรัสออกแม้แต่ตายเจ้าก็ยังไม่ยอมคุกเข่าสมเป็นผู้เฝ้าประตูแห่งทอรัสจริงๆทอรัสออกนั้นได้ตายจากไปแล้วนะครับแถมตายด้วยท่ายืนอีกต่างหากซุยเคียวนั้นกำลังมุ่งหน้าไปยังปราสาทต่อไปมาดูทางด้านวิหารแห่งจันทรากันบ้างนะครับ คาลิสโตเธอคนนี้คือแม่ทัพแห่งอาร์เทมิสและตอนนี้เธอมายังสถานที่หนึ่งสาเหตุที่เธอมาที่นี่ก็เพื่อจะพบกับบุคคลอันตรายที่ถูกล่ามโซ่ตรวนไว้เป็นจำนวนมากจากบทสนทนาของคาลิสโตนะครับทำให้เราได้รู้ว่าชายคนนี้คือโทมะเขาคือทูตสวรรค์ที่ถูกขับไล่ลงมาใครที่เคยดูภาคสวรรค์กันมาแล้วก็คงจะรู้จักชายคนนี้ดีนะครับแองเจิลโทมะ โทมะนั้นได้รับคำสั่งให้ไปฆ่าเซย่าโดยหน้ากากที่แองเจิลโทมะใส่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดปางตายคาลิสโตนั้นได้พูดว่าเจ้าเป็นเพียงเทวดาที่ตกสวรรค์ที่พวกเราเก็บเจ้าไว้ที่นี่ก็เพื่อเอาไว้ใช้งานถ้าเจ้ายอมไปฆ่าเจ้าคนที่ชื่อว่าเปกซัส ข้าจะปลดหน้ากากนั้นออกให้กับเจ้าเองจงไปทำภารกิจของเจ้าให้สำเร็จและเจ้าจะได้รับอิสรภาพที่แท้จริงเซย่าของเรานะครับจัดว่าวิบากกรรมแบบสุดๆเลยนะครับนอกจากเป็นผู้ป่วยทุกพลภาพติดเตียงแล้วยังถูกไล่ล่าจากมือสังหารระดับเทวดาอีกด้วย มาดูทางด้านปราสาททอรัสกันอีกสักนิดนะครับตอนนี้อิคินั้นได้ตรงมายังปราสาททอรัสและได้พบว่าเกิดการต่อสู้ขึ้นและทอรัสนั้นได้ตายจากไปซะแล้ว เจ้าสมเป็นเซนต์แห่งอาเทนาจริงๆทางด้านของชุนและเทมะที่วิ่งขึ้นไปหลังปราสาททอรัสตอนนี้เขาได้มุ่งหน้าไปยังปราสาทเจมินี่แล้วที่นี่คือปราสาทเจมินี่นะครับหรือปราสาทราศีคนคู่นั่นเองตอนนี้ไม่มีเวลาให้มาคิดแล้วทั้งสองจึงพยายามมุ่งหน้าผ่านปราสาทเจมินี่ไปโดยเร็วแต่ทันทีที่ทั้งสองนั้นมุ่งหน้าเข้าไปปราสาทเจมินี่เขาก็ถูกดีดออกมาด้านนอกอีกครั้งนี่มันคือมุกปราสาทเขาวงกตเจมินี่ที่มีการใช้แล้วใช้อีกกันอยู่นั่นแหละครับ ทั้งสองนั้นก็ออกมาแบบงงๆเลยนะครับเรามาดูทางด้านฝั่งห้วงเวลาปกติกันบ้างนะครับ ตอนนี้มือสังหารได้มาถึงยังสถานที่ที่เซย่าอยู่แล้วแองเจิลโทมะนั้นมาในชุดเต็มยศเลยนะครับ เมื่อมาถึงเขาก็สัมผัสได้ว่า เจ้าหมอนี่สินะเซย่า คอสโมอันเบาบางนี่แทบจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงกันไปอยู่แล้วข้าแค่สังหารเจ้าข้าก็จะได้อิสระและจะได้ไปจากวิหารจันทราสักทีในห้วงความคิดของแองเจิลนะครับเขายังมีภารกิจที่ต้องไปตามหาพี่สาวที่ไม่ได้พบกันนานแสนนาน หลังจากที่ข้าได้อิสระแล้วข้าจะออกไปตามหาพี่ให้เจอรอข้าก่อนนะได้เวลาตายของเจ้าแล้วเซย่าถ้าเป็นหนังไทยก็แก้วแตกนะครับชนที่อยู่ในอดีตยังรู้สึกถึงลางร้ายที่เกิดกับเซย่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห่วงเซย่าขนาดไหนแต่ตอนนี้ชนนั้นต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าก่อน ปราสาทเจมินี่ปราสาทแห่งเขาวงกตไม่ว่าจะพยายามกี่ครั้งนะครับก็ถูกดีดออกมาทุกครั้ง เอาอย่างนี้แล้วกันพวกเราแยกกันดีฝ่าเทมะในภาพลวงตานี้นะครับจะเห็นได้ว่าปราสาทเจมินี่นั้นจะมีสองทางเข้าทำให้เทมะและชุนนั้นตัดสินใจแยกกันไปคนละทางอย่าเพิ่งงงกันนะครับกลับมาที่ทางด้านฝั่งห้วงเวลาปกติกันบ้างนะครับตอนนี้เซย่ากำลังจะถูกแองเจิลสังหารแต่แองเจิลนั้นกลับสัมผัสได้ถึงคอสโมอันยิ่งใหญ่ที่ออกมาจากพวงมาลัยของเซย่านี่มันคอสโมระดับเทพเจ้าเลยนี่นาข้าไม่อาจเข้าไปสัมผัสเจ้าหมอนี่ได้เลย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน โยนมันขึ้นไปบนฟ้าและให้มันตกลงมาตายไปเองนี่ก็เป็นวิธีที่สุดแจ่มแมวเลยนะครับง่ายๆแต่ได้ใจความ ตอนนี้แองเจิลนั้นได้โยนเซย่าขึ้นไปบนฟ้าแล้วนะครับในตอนที่เรื่องราวทุกอย่างจะจบลงนะครับผู้ช่วยเหลือก็ปรากฏตัวขึ้นมาเธอคือมาลีนนั่นเองมาลีนได้บอกว่าให้มือสังหารนั้นวางเซย่าลงและเธอนั้นได้เข้าปะทะกับมือสังหารการปะทะนั้นต่อสู้กันหลายยกเลยนะครับแต่ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่คนที่สวยสุดก็คงจะเป็นเซย่านะครับเพราะว่าตอนนี้นั้นกำลังจะตกมากระแทกกับพื้นถึงมาลีนนั้นจะเข้าไปช่วยเซย่าไว้ได้ทันแต่เธอนั้นก็ได้พลาดท่าซะแล้วนะครับในวินาทีที่มาลีนนั้นกำลังจะถูกสังหารไอเย็นก็เข้าปกคลุมโดยทั่วและเจ้าของไอเย็นสุดไร้กาจคนนี้นะครับก็มีเพียงคนเดียวเท่านั้นเขาก็คือเฮียวงะนั่นเองเฮียวงะนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมาที่นี่แล้วโชคดีเป็นของเซย่าเลยนะครับการปรากฏตัวของเฮียวงะนั้นจะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไป กลับมาเหตุการณ์ในช่วงอดีตกันก่อนสักนิดนะครับ ตอนนี้ณปราสาทเจมินีชุนที่พยายามจะพาปราสาทสิบสองราศีไปให้ได้เขาก็มาหยุดที่ปราสาทเจมินี่นะครับและตอนนี้เองชุนก็ได้พบกับโกเซนเจมินี่แต่ผิดคาดนะครับเจมินี่คนนี้กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมและเขายอมให้ชุนนั้นพาปราสาทมาอย่างง่ายดายเมื่อชุนนั้นออกมาได้นะครับก็หันหลังกลับไปมองได้พบว่าระยะทางจากด้านหน้าและด้านหลังปราสาทนั้นจริงๆมันไม่ได้ไกลเลยนะครับและตอนนี้เมื่อเขาออกมาได้เขาก็นึกถึงว่าแล้วเทมมะล่ะเทมมะอยู่ที่ไหนสำหรับตอนนี้นะครับเหตุการณ์จะตัดมาถึงทั้งอดีตและปัจจุบันนะครับและตอนนี้กลับมาสู่เหตุการณ์ในปัจจุบันอีกครั้งเฮียวงะได้เข้าปะทะกับแองเจิล ในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับเฮียวงะนั้นได้จู่โจมด้วยกระบวนท่าไดมอนด์ดัสถึงแม้คู่ต่อสู้นั้นจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์แต่หนึ่งในห้าแมลงสาบสุดแข็งแกร่งของเรานั้นก็ไม่เคยเกรงกลัวเลยนะครับด้วยความที่ตัวเองเป็นทูตสวรรค์นะครับโทมะเองจะมาแพ้ให้บอลเซนง่ายๆได้ยังไงและตอนนี้การโจมตีครั้งสุดท้ายก็ได้ปะทะกันแล้ว แองเจิลนั้นได้พลาดท่าเลยนะครับถึงจะเป็นบอลเซนแต่ฝีมือระดับเฮียวงะเรียกว่าสามารถล้มฮาเดสได้มาแล้วก็สามารถจัดการกับแองเจิลได้อย่างง่ายดายตอนนี้แขนของแองเจิลนั้นถูกแช่ไปแล้วนะครับทำให้เขาไม่สามารถจะปล่อยหมัดได้อีกแล้วแองเจิลนั้นได้รู้ดีว่าในครั้งนี้เขาคงต้องถอยก่อนและได้พูดทิ้งท้ายไว้ว่ายังไงข้าก็จะเอาหัวเซย่าไปให้จงได้ทางด้านฝั่งมารีนะครับก็มีความรู้สึกแปลกๆกับมือสังหารผู้นี้แต่เธอนั้นคงต้องเตรียมการรับมือการโจมตีในครั้งหน้าชุนเองนั้นรู้สึกถึงความผิดปกตินะครับเพราะเขารู้สึกได้ถึงคอสโมของอิคิมาตั้งแต่เมื่อครู่แล้วหรือว่าพี่จะมาที่นี่ตอนนี้เขาตัดสินใจเฝ้ารอให้เทมมะนั้นปรากฏตัวออกมาจะได้ไปพร้อมๆกันกลับมาดูฝั่งในห้วงเวลาปัจจุบันกันอีกนิดนะครับ แองเจิลนั้นได้พ่ายแพ้กลับมานะครับตอนนี้มานั่งทบทวนความผิดพลาดของตัวเองและความรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับเซนหญิงที่ต่อสู้กันความรู้สึกนี้คล้ายกับพี่สาวของตัวเองซะเหลือเกินไม่น่าจะเป็นไปได้เอาเถอะเพื่ออิสรภาพของข้าครั้งหน้าข้าต้องไปเด็ดหัวเจ้าเซย่าลงให้ได้ ทางด้านฝั่งเทมมะนะครับก็ได้เจอเข้ากับเจมินี่ตัวเป็นๆเหมือนกันแต่เจมินี่คนนี้โหดกว่าเจมินี่ที่ชุนเจออีกนะครับ ในครั้งแรกนะครับเทมมะคิดว่านี่คือภาพลวงตาแต่เขาถูกโจมตีจนร่วงลงและตอนนี้เมื่อคู่ต่อสู้นั้นสัมผัสได้เทมมะนั้นก็พร้อมที่จะอัดกลับแล้วนะครับเปกัสซัสหมัดดาวตกนั้นได้ถูกใช้ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เทมมะนั้นก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจมินี่อยู่ดี เอาล่ะเจ้าจงไปสู่โลกต่างมิติได้แล้วเปกัสซัส เทมมะแย่แล้วนะครับไอตัวนี้โหดกว่าตัวที่ชุนเจอเยอะเลยนะครับ มาดูทางด้านฝั่งห้วงเวลาปกติกันอีกสักนิดนะครับ เฮียวงะนั้นได้รู้ความจริงว่าเซย่านั้นกำลังจะมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่สามวันและพวกอาเทนานั้นกำลังจะหาทางช่วยเฮียวงะและมาลีนนั้นตัดสินใจจะไปหาอาเทนาโดยเซย่าที่อยู่ที่นี่นั้นจะได้รับการคุ้มครองจากไชน่า กลับมาสู่อดีตกันอีกครั้งเพื่อนๆอย่าเพิ่งงงนะครับอาจจะกลับไปกลับมากันสักนิดนะครับตอนนี้เทมะนั้นกำลังจะลอยออกไปสู่นอกมิติแต่ก็ได้ชุนนะครับที่ถูกดึงกลับมาแต่จริงๆแล้วนะครับคนที่หยุดยั้งการเปิดประตูมิติเอาไว้ก็คือการูด้าซุยเคียวนั่นเองซุยเคียวได้พูดขึ้นว่า พวกเจ้าไม่มีธุระที่นี่แล้วจงไปให้พ้นจากการต่อสู้นี้ซะเทมะซึ่งเจอกับอาจารย์ก็ดีใจนะครับมีเรื่องมากมายอยากจะถามท่านอาจารย์ซุยเคียวแต่คงไม่มีโอกาสได้ถามนะครับเพราะว่าตอนนี้ซุยเคียวนั้นได้เปิดศึกกับเจมินี่แล้วการต่อสู้ระหว่างเจมินี่และซุยเคียวนั้นทำให้เกิดแรงอัดอากาศแบบมหาศาลพวกเจ้าทั้งสองจงไสหัวไปจากที่นี่ได้แล้วไม่มีธุระอะไรของพวกเจ้าอีกแล้วและตอนนี้เองนะครับพวกเทมะและชุนนั้นก็ถูกแรงอัดอากาศจนกระเด็นออกมาที่ด้านนอกปราสาทชุนบอกว่าพวกเราคงต้องรีบไปในปราสาทต่อไปแล้วเพราะว่าชีวิตของอาเทนานั้นเหลือน้อยลงทุกที ภายด้านในของปราสาทเจมินี่นะครับตอนนี้การต่อสู้ก็หยุดลงชั่วคราวเป็นการสนทนากันระหว่างเซนเจมินี่และการูด้าซุยเคียว ยังไงแกก็ยังเป็นคนทรยศต่ออาเทนาอยู่ดีไม่ว่าจะมีจุดประสงค์อันใดแต่พูดยังไม่ทันจบนะครับซุยเคียวนั้นก็จู่โจมเข้าไปอีกดอกหนึ่งนะครับทำให้หมวกของเจมินี่นั้นกระเด็นออกมาเผยให้เห็นหน้าจริงของเจมินี่นะครับและนี่คือเจมินี่อาเบลนะครับซุยเคียวนั้นต้องการจะผ่านที่นี่ไปโดยเร็วจึงจู่โจมแบบหมดหน้าตักโดยการจู่โจมในครั้งนี้นะครับจู่โจมแบบรุนแรงชนิดแบบเดียวกับที่เล่นงานออกเลยนะครับแต่เซนเจมินี่อาเบลนั้นค่อนข้างเก่งกาจเลยนะครับสามารถหยุดการจู่โจมของการูด้าได้อะไรกันเนี่ยโกเซนคนนี้ข้าทุ่มหมดหน้าตักแล้วนะสามารถหยุดการจู่โจมของข้าได้ในหมัดเดียวเอาละนะเมื่อมีดีแค่นี้ เจ้าจงไปสู่โลกต่างมิติซะเถอะ การูด้านั้นพลาดท่าแล้วนะครับกำลังจะถูกเล่นงานแต่อยู่ๆก็มีเสียงหนึ่งมาหยุดเอาไว้ พอแค่นั้นก่อนเสียงของอาเบลนั้นตะโกนลั่นอะไรกันพี่อยู่ๆก็มีชายนั้นปรากฏตัวออกมาอีกหนึ่งคนนะครับทำให้สวยเคียวนั้นแปลกใจมากเลยนะครับนี่คือเจมินี่เคลนผู้เป็นพี่ชายของอาเบล นี่มันยังไงกันแน่นะครับทำไมเซนเจมินี่ถึงมีสองคนแถมทั้งคู่ยังสวมชุดคอสเจมินี่อีกด้วย และแล้วเรื่องราวใน volume ที่สี่นั้นก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เรื่องราวของเซนต์เซย่า Next Dimension นะครับจะก้าวไปสู่จุดแห่งความเข้มข้นและในภาคนี้นะครับเหล่าเทพเจ้านั้นจะยกขบวนกันมาเพื่อแทรกแซงสงครามศักดิ์สิทธิ์และสำหรับคลิปนี้นะครับจะมีจุดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสำหรับ volume ที่ห้านะครับรับรองว่าคอยไม่นานแน่นอนนะครับแอดมินกำลังทำควบคู่กันไปนะครับและการปรากฏตัวของแองเจิลทิมะนั้นจะส่งผลต่อสงครามอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราคอยติดตามกันใน volume ที่ห้าได้เลยครับ และเหมือนเดิมนะครับแอดมินจะรบกวน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในคลิป volume ที่ห้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ